กระแสความร้อนแรงยิ่งกว่าแดดในเมืองไทยสำหรับแบมแบมกันต์พิมุก หรือแบมแบม ก็อตเซเว่นที่ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เรียกได้ว่าเป็นปีทองปีปังของเจ้าตัวในประเทศไทยจริงๆค่ะ พอได้ทำอะไรใหม่ๆ และสร้างปรากฏการณ์ที่อากาเซ่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเพลง ออกอีเวนต์ หรือขึ้นโชว์ที่ไหนก็ทำเอาโซเชียลแตกแทบทุกครั้ง และที่สำคัญติดเทรนด์ตลอดค่ะเริ่มต้นด้วยเปิดศักราชความปังด้วยเพลงไวรัลแห่งปี ไม่มีใครสักคืน featuring นักร้องหนุ่มไทม์ชัย ที่ปล่อยปุ๊บ ยอดวิวพุ่งแรงแบบไม่ไว้หน้าใคร ทะลุ ยี่สิบ ล้านวิวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมขึ้นอันดับหนึ่งชาร์ตของไทย และชาร์ตต่างประเทศ แฟนๆ ถึงกับสาวว่า นี่เพลงหรือเครื่องสูบยอดวิวคะคุณแบม แถมยังสร้างความฮือฮากับมิวสิกวิดีโอเพลง Wondering ซึ่งเป็นเพลงไตเติ้ลจากอัลบั้มภาษาไทยชุดแรกของแบมแบม ที่ดึงนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างนิชาณัฐนิชา มารับบทนางเอก เอ็ม วี นี้แสดงคู่กับแบมแบมอีกด้วย ในบทบาทสุดโรแมนติก มีฉากหวานๆรวมถึงซีนจูบจริงที่กลายเป็นไวรัลทำเอาแฟนคลับไทยและ inter fan เขินกรี๊ดตัวบิดตัวเกลียวไปตามๆกัน บางคนถึงกับบอกว่าอกอีแม่จะแตก ไม่ได้เตรียมใจมาดูลูกชายสามขวบมีแฟน นอกจากนี้ในด้านคอนเสิร์ตก็ไม่แพ้กันกับการประกาศคอนเสิร์ตเดี่ยว Hometown ที่แบมแบมจัดขึ้นธันเดอร์โดมเมืองทองธานี เพื่อเอาใจแฟนคลับชาวไทย ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา บัตรขายหมดอย่างรวดเร็ว จนทีมงานต้องเปิดขายเพิ่ม เพื่อรองรับแฟนคลับที่แห่ซื้อจนระบบแทบล่ม ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ไม่ทำให้เหล่าอากาเซ่ผิดหวังค่ะ เพราะแบมแบมโชว์ร้องเต้นทุกโมเมนต์ออกมาได้ดีมาก จนกลายเป็นวลีเด็ดคืนถิ่นที่สมศักดิ์ศรีจริงๆ แต่ความปังของคนนี้ยังกระจายอย่างต่อเนื่องทั้งปีค่ะ เมื่อเจ้าตัวเป็น brand ambassador ของแบรนด์ดังในไทยแบบยกชุด ไม่ว่าจะเป็นกระทิงแดง เรดบูล ศรีจันทร์ พร้อมเดินสายเข้ารายการดังๆ ตั้งแต่เซียนลาง โอฮาน่า เสือร้องไห้ จี พี เอส จนยอดวิวขึ้นหลักล้านแทบทุกเทป และเป็นไวรัลทุกรายการด้วยความธรรมชาติเป็นกันเองของแบมแบมจนทำเอาหลายคนชมความน่ารักกันสนาน นอกจากนี้ก็ยังมีแฟนไซน์ตามจังหวัดต่างๆ ก็แน่นไม่แพ้กัน ทั้งกรุงเทพ ขอนแก่น และเชียงใหม่ สร้างภาพจำว่างานไหนมีแบมแบม งานนั้นมีคลื่นคน ล่าสุดแบมแบมยังโชว์ตัวในงานใหญ่ของ Spotify ที่มีศิลปินดังอย่างมาร์คต้วน และเตนชิตพล ขึ้นโชว์เวทีเดียวกันอีกด้วย ต่อด้วยโปรเจกต์พิเศษกับ พับจี Mobile ในฐานะศิลปินสำหรับ Exclusive Live ที่ทำเอาแฟนเกม แฟนเพลงกรี๊ดพร้อมกันทั้งโซเชียลค่ะ แล้วปิดท้ายกับโปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่ของแบมแบมกับการขึ้นโชว์พิธีเปิดซีเกม สองพั พันยี่สิบห้า ครั้งที่ สามสิบสาม ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยแบมแบมโชว์ร้องเพลง Roll Up กับรักหนักแน่น แบบจัดเต็มร่วมกับ เจ็ด หนุ่ม Friend of SEA Games จนทั้งสนามลุกเป็นไฟเลยทีเดียวค่ะ สร้างความประทับใจให้กับคนไทยทั้งประเทศมาก และคนดูพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโชว์นี้แรงกว่าแสงสปอตไลท์อีก ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้แบมแบมไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาเหมา เหมายอดวิว เหมาไวรัลเหมาเวที เหมาใจคนทั้งประเทศไทย ถือว่าเป็นผลงานที่กลับบ้านได้สมศักดิ์ศรีสุดๆค่ะ